ครับก็วันนี้สฟลพสองก็ได้นำเจ้าที่จำนวนสิบเจ็ด นายนะครับมา ที่โคราชวันนี้มาคุมยิงปืนครับที่สลอนอยู่ด้านหลังนี้ก็เป็นเจ้าที่จากศูนย์ฝึกเรานะครับ
ไม่ใช่ครับ อยากออกกล้อง
เดี๋ยวครับ
สนาม ไอ พี ที ของเราก็อยู่ด้านนี้นี่เองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่เห็นหน้าผมเลย
ด้านหลังเรานี้เป็นสนาม ไอ พี ที นะฮะ
เจอแล้วครับเจอแล้ว
ระยะ ยี่สิบห้า หลานะครับ ฝั่งด้านโน้นก็เขากำลัง ซ้อมดายกันอยู่นะครับเป็นเป็นการ ซ้อมดายแห้งนะครับแล้วก็ ด้านที่ท่านจะเห็นอยู่นี้ก็ เป็นการจัดชุดจัดผัดยิงนะครับ แล้วก็มีกระดาษสำหรับติ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สนามด้านโน้นก็กำลังพร้อมแล้วนะครับ
มาเองไม่ทัน
ที่ท่านเห็นยืนหน้าแหลมๆอยู่นี้ก็ สมัยสุดาชาติครับเจ้าที่คุมยิงปืนอีกหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็หัวริมๆนี่ก็
แล้วแล้วมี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 จากก๊อฟจากก๊อฟ
สารวัตร จราจรจันสุข เขาพางหน้าอาจจะดูไม่ถนัดต้องขออภัยด้วยเขามาราชการลับนะครับ แล้วก็ไอ้มีผ้าอนามัยอยู่บนหัวเอา
<laughs> ไม่มี ปิดอายแล้ว
ท่านนี้ก็ท่านสังวรนะครับมาร่วมกันปาโนดอีกหนึ่งคน
อันนี้ คือดาบอัมพง เนี่ยเนี่ยดาบอัมพงอโสโค
โอเคครับก็มาร่วมกันคุมยิงปืนในรอบนี้
แล้วทำไมในป่าเขามีผ้าอนามัยอ่ะ
กันบัตรสองพันเก้า
อ๋อ
แล้วก็เร็วๆนี้จะลง เวทีแล้ว คิดว่าจังไดคุณหมายเอ้ยคิดว่ายังไง
ผมเชื่อมาตรฐานของครูฝึกคณะกรรมการทุกคนนะครับว่าผมว่ามีความเป็นกลางมาก
ครับ แล้วคุณฝึกได้เหรียญยังครับ
ครูฝึกก็ทองแดงครับ
<laughs>
คือปีนี้ที่มาเนี่ยหวังเป็น
เรียบร้อยกระดาษบิน
คงไม่เอาเหรียญมาคืนเขา
ครับเป็นเงิน
ครับคิดว่ารอบเช้านี่เรายิงอะไรก่อนนะไอ
ของ
อ่า automatic
automatic ครับ ครับ semi automatic
เดี๋ยวเราจะได้ดูว่า ตำรวจเรามีฝีมือขนาดไหนในการยิง ไอ พี ที ของเราครับ แล้วเจอกันรอบต่อไป